พลาดท่า
บอกแล้วอย่าเสียอย่าเสีย
เจ้าเจ้า มันพูดเอง เสียโจ แม่นเจ้าอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ แม่นเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
มีการเล่นบอลเลย
มึงมึงปั่นก็เสียปั่นหยังกูวะ
บ่ได้ปั่น
แม่นเราอีหลีบ่มัน
เอาก็อีหลีแล้วเสียโจ้
คือลุบลุบโผล่เนี่ยโอ้มีปืนกูฟาดเลยว่าลุบลุบโผล่ เที่ยวลุบเที่ยวโผล่อยู่ถ้ากูเล่งกัน ไปยังไปใส่เสียโจแล้วมือมาหากูเลย
อย่าเสียเวลา บอกมาเลยอิหยังก็ว่านะ
ทีละมึง ไอ้กูเสียรัก
อยู่ซื่อก็บอกโทรศัพท์นำผู้เดียวโอ้ยตาย
กูเอาผู้เดียวว่างั้น
<laughs>
กูว่าอยู่ว่ามันก็ว่ากูเอาผู้เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยกับมันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรไป
เออนี่จั่งแม่นโทรนี่ใส่เบิ่งกันนะ
เดี๋ยวกูคว้าอะไรพอแล้วว่าว่า
เออนี่นี่จั่งแม่นโทรนี่
อย่ามากวน บังหันเดี๋ยวเอากูว่ากูอยู่คุยกับมันอยู่
ตัดสายเลยครับเออข้อยบอกแล้ว
มึงหันมึงบ่ได้คุยกันบ่
แม่นว่าหั้น นั่นซื่อซื่อ
มันคุยมันก็จะเปิดนี่
ยอยอยอไอ้น้ำงี้มึงหันบัตรเสียเองไง
นี่คันบ่ได้คุยมันก็จะเปิดนี่ใช่ไหมนี่
บ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รับวะ
แสดงว่าหันจะ acting
acting นี่ล้วนล้วนเว้าโทรศัพท์เมื่อบ่รับสายว่าเออแข็งยาครับผม
ว่าแล้วมันเหรียญเนี้ย
บุกค่ายลูกเสือเลยบ่
มึงบอกยังกับมัน
ยิงเลยบ่ครับยิงเลยบ่
นี่เหรอ
ยิงเลยอะเออ
ไล่มาวัดนิเวศหมู่หนึ่งเลย
เออ
มันมาแถวนี้แล้วตัวบ่เฮียนดีว่าเฮียนไม่ดีแล้วมันบ่ไปหากินไกลก็ได้นี่
อืม อืม
ด่ามันก็น่า ไปเสียว ผู้รับสายบ่
ฮ้อนตักอึ่งใส่ถ้วยกันนะ ตักอึ่งลงถ้วยกันนะ
ตัวเดียวสองตัว
เออกูสิลง YouTube
โอ้ยยากครับ
เอาแจ๋ว